อยู่เหงา
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เห็นแดดได้ไหมเนี่ยแจ่มเลย แต่เช้าๆแดดเปรี้ยงออกมาเลย
ให้มีแดดแน่จังเลย เขาจังร่วนเต็ม มีแต่ฝนไว้
สบายดีท่าแม่
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อท่าแม่วะ
กระลวกปลาหมึก
เมนูง่ายๆพี่น้องมื้อนี้
กระปูค่ายสองโต
<laughs> กระปุกไข่ยังหลงเหลือพี่น้องสองตัวพุ่น
ยังลงเรืออยู่
เมนูง่ายๆเลยมื้อนี้กินกับเฒ่าแม่สองคน
แม่บริซอยยาวเลย
เฒ่าแม่ลวกไว้ถาลูกชายพี่น้องน้ำจิ้มเฮาเฮาก็เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ ไข่ยังสองตัวมีทั้งปูทั้งหมึกเลยมื้อนี้โอ้ครบครบ
ครบสุดบ่
อืม
มีตักหอม
ครบสุดเลยพี่น้อง ผักของเฮาก็บ่มีหยังมากมายมีแต่ผักหอม
หอมบัว
น้ำจิ้มเฮามีสามรสพี่น้องเนาะมีทั้ง เผ็ด เปรี้ยวหวานโอ้ สูตรมั่วของเฮาคือเก้าพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาบ่ได้ว่าหลายใหญ่ห้าง
มามาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บแซ่บได้มื้อนี้
กิน เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บแน่นอน เนาะมากินน้ำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง สองคนแม่ลูกคือเก้ามื้อนี้ กินข้าวกินข้าว
มามา
ลวกมึก <laughs> เนาะ สบายดีพี่น้อง พี่น้องเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะเป็นกับแก้มเพิ่นเนาะแต่เฮากับข้าวเด้พี่น้องเนี่ย เนาะพี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นอาจสิเป็นกับแก้มของเพิ่นแต่ว่าเป็นเมนูสุดเลิศสำหรับเฮากินกับข้าว
<laughs> อืม
อ่าแม่บวง
กับข้าวก็แซ่บเฮานะ
กับข้าวเฮาเนี่ยบ่ได้กินดีดอกบ่ได้กินกับกอกกับแก้มดอกพี่น้องเอ้ย แอลกอฮอล์ก็บ่ได้กินเด้อเลย เนาะคันบ่เป็นการเป็นงาน
อืม
ไปการไปงาน จึงได้ กินว่าซั่นซะเบียร์ก็ได้ อันนี้อยู่ตามไร่ตามนาเฮ็ดเวียกยามเนี่ยโอ้ย
บ่ค่อยกินดอก
ผู้แลเขาบ่แล้วเขาผู้แลจังสิมีโอกาส
ต้องกิน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อเอ้ยมาเด้อกิน ลวกมึกน้ำเฒ่าแม่เด้อ
มาเด้อลูกเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อบ่ทุกผู้ทุกคน
เนาะสุขูสุคนพี่น้องผู้เฮาบ่ได้เอ่ยน้ำเอ่ยชื่อกะมากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆจะหน่อยพี่น้องสิว่าเอ้ยเอิ้นแต่เอื้อยเพิ่นนั่นแหละสิว่า <laughs> มาพี่น้องเจ้า ปูตัวแม่ยังดีเลยนี่ ตัวนี้ตัวเทิกเนาะ
อืม
อ้าวตัวแม่เจ้าอยากอยู่บ่
กินแล้ว
เฒ่าแม่เพิ่นบ่ค่อยมักปูไปแน่เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิ ไปเยี่ยงใหม่เฒ่าแม่ป่นสู่กินพี่น้อง เนาะ แซ่บ
นี่ก็ป่นบ่
เออกี่กับป่นเนาะเจ้าคักจ้ะ
จ้ะ
ทดไปได้ อืม กรุบๆดีเนาะ ไข่ตุ๋นหมดแล้ว งานเลย กินข้าวกินข้าว
มามา
เด้อมันเด้อ
อืม
ขอน้องไข่ตุ๋น
มันก็ว่าใครตุนมาค่ะรู้มันจะบานะลูกหา
อืม ดูขยะด้วย
มันขยัน
สงสัยมาส่งแนวกินฝากเป็นให้มะกอกไปแล้ว
อืม วันยังมัน
ของพี่ วันเสาร์เหรอวะ
เออ เขาจะมาเมื่อวันเสาร์
อืม ปลาก็ยังอยู่สองตัวพี่น้องแต่ว่า
ปลาแข้งอยู่หาตัว
ปลาเค็งอีกวะจะไปคิดนะ อืมโอ้เป็นเจ็ดตัวเลยเนาะ
ก็แม่มัน
ยังปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งปลาเค็งอีกหาเท่านี้วะ แต่ว่าเมื่อนี้ลงทะเลก่อนจังหน่อย อืมโอ้พึ่งมันเลยพึ่ง
เดี๋ยวพึ่ง ปลาหมึกใช่ไหม
โอ้ย คือว่าปิดขาอุบัติยังเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยกระปูกันเลย เนาะ
น้องมิ้นบ่มาหรือบ่มาเล่นน้ำบ่
เที่ยวบ่มาหรือบ่มาพึ่งก็ได้
หืม เจ้าบ่มาหรือบ่มาบ่
ลงทะเลลงทะเลพี่น้องเอ้ยโอ้คักคักคัก
เออปะ
กินข้าวปะ ต้องไปใบฮะ
ได้ยินเนาะ ได้ยิน
มากินพี่น้องเอ้ยลูกบดก็เจ้าลูกบดในห้องสีน่ะ ข้างหักไปเนี่ย สดลายได้เด้อแม่เพชรเด้
เฮ็ดเลย
อืมเพชร
เฮ็ดบ่มีของแก้มนะมึง
จวดจัด อืม
นมเบิดอ่ะ
ไอ้หุ่นมากินเบิดบ่ปัน
ยังหมาหุ่น
ตัวนั้นแหละคันเพชรแห้งกัน
อืม <laughs> ตู้ลืม มาไม่ไร อืมว่าเธอจะเสียจะป้องคักอะไร
โอ้คักคักพี่น้องครับ
กินคำได้กระแสบคำนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
อาหารทะเลเฮิงเฮากินแต่นึง บ่ได้กินดูบ่ได้อยู่ใกล้บ่อนซื้อ
ก็ตลาดนัดบ้านเฮาเขาเจ้ามาขายกับอาทิตย์ละเทื่อเนาะ
อืม อืม เสื้อเสื้อตลาดน้อยก็แล่นเฮาก็อยากนะเฮาก็สั่งน้องเพิ่น เขามาให้
แต่ว่าปากช่องน่ะบ่ได้ไปพี่น้อง
เบิดใกล้ปักช่องก็เลย
อืม จากเฮาเข้าเมืองเนี่ยประมาณ เก้าโลผมมั้ง
อืม
เก้ากิโลฮอดเนี่ยอยู่ไกล
เป็นตลาดน้อยเขาแล่นกับใครอยู่
ก็แม่และแม่ตั้งแต่ไปท่อนแขวเจ้าโหแม่จะไปปากช่อง
อยากยัง จะพูดแล้ว
<laughs>
<laughs> จะไปถอนแขวแล้ว ก็มันจะพอถอนอยู่บ่
ปีละเทื่อ ก็แม่ได้ไปนะบางเทื่อก็สองปีก็ยังบ่ได้ไปเทื่อนึง
ปีละเทื่อก็กินยาก จำเป็นแล้วก็บ่ไปลูกไมแต่จะลูกไป
มีแต่ลูกไป
ลูกก็ไปหันไปนี่มาเขาแว
ดื้อเด้อเมื่อกี้อย่าดื้อเด้อ ผักคือเก่าพี่น้องมันเนาะ ตัวบ่ง่ายเนาะจำปูนาเนาะ
อืม
อันนี้บ่ทันได้ใหญ่ถึงเถือดได้เนี่ย ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่
มันปีนี้บ่ยังเนาะ
แม่นต้องใช้วางเดือนหกผมเยอะ
อืม
ให้ใหญ่ถึงเถือดมันสิอุ้ย สามสามนิ้วได้ดองดองเพิ่นน่ะ
มันปูจะ ต้องกระปูแดงพุ่นนะ
อืม สิ้นลายพี่น้องเอ้ย แต่ก็รสชาติก็สิ
แซ่บเป็นกัน
หวานๆแซ่บลื่นปูนาเฮาหลาย รสชาตินะ
อืมไฟดีนะก็เฮ้ย พอได้ผักไงฉันจะทำมันไปนะ มันจะผัก จังว่าแล้วไปแล้วก็มาหือ
กรอบดีขนาดพี่น้อง
มามา
นี่แล
ปุ๊บปุ๊บ้
ว
ปะ
กินข้าวปะ
จะกินกับยัง
กินปลาบึกเห็นไหม
ลวกมึกมาเด้อมาเด้อ
ลวกปลาหมึก แม่ร้ายซื้อ
มามา
แต่มันก็แท้
ผักมาให้
กินเฮ็ดทองมือช้ามือแล้ว
อืมมาเข้ามา
มันใกล้หรือว่าเห็ด
อันเฮ็ดนะ
มานั่งไว้
อีหงเอามาให้
เห็ดมันก็แซ่บแล้วหรอ
โอ้โหได้ปะ
อือได้อยู่ได้
อืม
ได้เห็นแล้วเข้าไป เข้าไปโค
กินแต่ช่องไม่รู้นี่อินชุดนำไปทันมาเลย
อืม บ่
มานั่งนะไหม
มามานั่งกินน้ำกัน
เอากินกินกิน
เจ้ากินนะ
บ่ท่านกินเห็นบ่ท่านอยาก
มาเข้ามา
เอากินโลดกินโลด
บักลายเต็มจาน
เอากินกินแซ่บ
อืมแซ่บปะ
กินไงบ้างเห็น
มามามา
เข้ามา
สาวจะเบิ่งอยู่ได้เนี่ย
กินโลดกินโลดให้มันเบิ่งเลยนะกูต้องเฮือนมันจะตายแหละห้องบ่
อืม
<laughs>
กูเบื่อเอา ว่าไปถามเบิ่งอันอยากได้ยาให้มันอ้วนนะมัน ที่บ่ม่วนมันนอนบ่อยากรับ
อืม ยาโครงการนะ
จะพัดไปปักช่องมันบ่มีผู้ไป
อืม
มันมันไปชื่อเองมันพอไปจักหมองชื่อ
อืม เราประจำมันชื่อเนาะ
อืมถ้ามันเคยไปชื่อแล้วมันก็ชื่ออยู่ดอก
อืม
อันนี้เห็นว่าอันคนบ่เคยไป
อืม
มันก็ไปจักหมองไปชื่อ ไปเขาได้เที่ยวลบนะนะมันบอก
มาป้ามานั่ง
เอานั่งกินกิน
มานั่งกินเล่น
มาเข้ามา
กินกินกิน
น้องกันนะ มามา
ชื่อๆเนี่ยเอากินโลด แซ่บ
กินแล้วบักลาย
มันกินแซ่บนะฮะอืมเอากิน
คักคักพี่น้องคัก
กินเฮ็ดอีหงเอามา
อืม
กิน
ชิมมึงก่อนนะ
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง มันบ่ได้หยาบ
บ่ได้หยาบ
บ่ได้มึงอย่าว่าว่า
มันพอยได้
พ่อยก็ตาม แต่กินเฮ็ดยังมีรัวอีเลียกินเฮ็ดได้ได้อยาก อืม
เอ๊ะเขาโกแล้วบ่
แค่
คือว่าแล้วเนาะมันเจ็ดสิบสองแล้วเด้อขอไล่เบิ่ง
เจ็ดสิบสองบอก
เจ็ดสิบสองขอไล่เบิ่งคืนนี่
เจ้าเนาะ อืม
ขอยนอนบ่หลับ ก็มาไล่ไป
มาพึ่งมา
เขาเรียกเขาเจ็ดสิบสามเลยอันใส่ให้อันนั้น
ไล่มา
โอ้
ฮะ
หกสิบเจ็ดสิบสามหกสิบสาม
เจ็ดสิบสองครึ่ง
เออ
เดือนยังจะเกิดปะ
บ่จื้อดอก
โอ้ยอย่ามาว่าทำอีแม่ก็ทำทำหัวเข้า
บ่จัก
เราก็จื้อเนาะ
อืมกูจื้อให้พวกนี้นะจื้อเกิดกับผู้นั้นผู้นี้แล้วจื้อโม่เอาอันนี้นะมัน
อืม
อืม
จื้ออันนี้นะอยู่ในเหลือม กูนะอาบับอาบับพตายเด้
อืม
มันกันอาบับพตายนะจื้ออยู่
เจ็ดสิบสองปี
กินปะกินลองมันก็น่า
เอากินกินกินเอา
ถ้าว่าเจ็ด
ตัวพ่อยกับ
กิน
สิบสามผัดบ่ทัน
พ่อยเลย
แซ่บ
เต็ม จะมันจะเกิดอย่างใด
ตัวดูอ่อนมันน่ะมันพ่อย
เอากิน
แม่ว่าย่ามมาหาหน่อไม้ไร่ก็สิงามๆนะ
อ้ายโอ้ยแสบๆพี่น้อง
น้ำนี่แล้ว ตาเห็ดกระบะขะเมมีน่ะบ่ได้มาเลย
ยังบ่ได้มา
โอ้ยเนาะ
ทำบ่เขาเปิดบ้าน
อืม
เปิดพุ่นแล้ว
นี่ดูอ่อนมันนี่ป้าสิยำไงนะ
กิน
ถ้าตัวอื่นมันอยากเหนียวเหนียวลองมันก็น่า
หย่ำก็บ่ได้ด่าเอ้ยมึงอย่าว่า
หยำเบิ่ง
ตัวอื่นนี่มันอยากเหนียว
นี่นี่ตัวตัวมันอ่อนนี่
เก่า
ตุ้มดูอ่อนนี่มันสิยำมันทั้งแบบคล้ายๆกระดูกงัวอ่อนเนี่ยมันแกงกรุกกรุกจ้ำมันก็น้ำกิน
ความซัก มึง กูคงไม่รู้มึงแหละยังเฮ้ย
แซ่บไปซั่นละ
อืม
แซ่บอยู่
อีหงอะเฮ็ดมาให้แล้วโอ้ยเฮ็ดแล้วกูละมาหนึ่งละมาเฮ็ดอัน
เฮ็ดส้มกิน
ห่อเอาผู้ดีได้สี่ห่อน้อยๆเห็นแล้ว
สมปะ อืม
มัน
เขาคือได้เหรอเขาเป็นยังไงบ่
อีก
พี่แล้วยัง
เขาเงื่องไงเขาแบบ
อืม
เขาเงื่องเขาไปหา
อืม แล้วคุณโคกคุณพี่นะ
ก็เอามาให้กูนี่แหละลาย
แซ่บ
อืม
ว่าอย่างไรความมก
อืม
ครับครับพี่น้องครับ
อืมแซ่บเนาะ
อืมกินไป
ก็คือบ่มกเป็นไง
เป็นมกกับเถื่อ
มกโต้นแซ่บได้เด้อเฮ็ดปวก
เห็ดปวกนะ
อืม
เออ
อืม
มกคือมกเห็ดบดเนี่ย
อืม น้ำมกเฮ็ดมกหยังแล้วมกใส่ใบตอง
จังแบบ เห็นแต่ตัวเนี่ยเอียนกับมกมึงเนี่ยน่ะ
เฮาปรุงดีๆ แซ่บได้อันอีแม่ถ้าแม่เรา
กูเกิดมาบ่เคยมกเอียนแบบ
อยากเฮ็ดเฮาเฮ็ดให้แนวนั้นเฮ็ดแนวนี้
เอื้อยเต่าแม่พี่น้องเนี่ย
เพิ่นนั้น
เอื้อยกกเอื้อยเข้าเพิ่น
อืม มาพอแล้วจริง
ไปทางอื่นเขาว่าคนเดียวโลด
กินกันนะ ฮะ
นี่นะ
อืม
คือกันบ่
อืมต่างแต่ผู้นี้เตี้ย
เบิ่งดูพี่น้องคือกันอยู่บ่
<laughs>
คล้ายๆอยู่เนาะ
ลงทางนาว่านะพ้องเขามีแต่ว่าเอ้ยวางเอ้ยวางบนห้องเอ้ยหมาเลย
อืม
เจ้านะ
อืม
อืม
อืมคล้ายๆกันเนาะ
ลางคนก็ละวาง
มันคือบ่ มันคืออย่างเดียวให้เขาให้ว่าว
มันบ่แม่นละวางฮะว่าน้องมันอันนี้นะ
อืม
เอื้อยใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออง่าย
บ่เพิ่นว่า
เฒ่าแม่กับลูก
เขาว่าน้อง
กันแท้
ลูกแคมพูลา
คือเท่าแท้เท่าแล้วมันโจมันโจเนาะมันก็เท่าแล้วว่ะ
อืม เฒ่าแล้วของมัน
อืมจับจับพี่น้อง
คนนั้น
เนี่ย
พะยะ กับคนบ่พะยะ
เออนั่นแหละยังวะ เจ้ามันขัดมันบริขาดเฮ็ดเวียกเฮ็ดการมันนี่นะ
แซ่บนัวแซ่บนัวขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนสิหมอสุหมองสุบอลที่ติดตาม
เป็น
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
เจ้าก็ผู้ลูกหลายนะคีรับ คอยบ่กล้ากิน
กันคือกันกับยามมือ
อืมเนาะ
แซ่บเขาว่า
กินได้บ่เนี่ย
แซ่บนี่ดมมือโลดนี่คะแนนนี่หลาวโลด
ได้
จับดูไหม
นะ
ป้าเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดี่
เฮ็ดโคซ่า
เดี๋ยวโคช่าง
ยพี่น้อง อืม
มันเฮาแกงนี่คือคือเฮ็ดปวกนะ
อืมแซ่บ
น้องพึ่งได้มา
หวานแซ่บ
หวานอยู่อ่ะ ใครชมๆแน่
อืม
เจ้าอย่าไปใบเนาะกินได้ยันเบื่อมันยังดิบ
เอา
อืม
ล้างมือซะก่อนไหม
บ่เป็นหยัง
เราไม่เห็นมันกินมันเป็นยังเคย
ฮะ
บ่เป็นหยังเฮ็ดนั่น
กิน ก็เคย
กินได้บ่
อืม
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 หอม
น้องบ่ได้เบื่อ
อืมบ่เบื่อบ่เมาอ่ะ
มาจอบหามินนี่
อืมจอบหาหมู
แซ่บแซ่บ
จอบหาหมูมามานั่งเล่นน้ำไม่เท่าเรียวกันเร็วๆ พาแต่มือ
ยังเคิน
ไปแล้วพี่น้อง
จับมันไหม
<laughs> ให้เบิ่งเฮ็ดไง
ยังเคิน
เฮ็ดโคยสร้างว่าซั่นซับแคนนี่โอ้ย
อืม